ผมมีความรู้สึกว่าเรือนนี้น่าเล่นกว่า พี ไอ เอ็กซ์ อีก สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับ Tissot นะครับ Gentleman นะ ในรูปแบบสี Ice Blue นะครับ ซึ่งเป็นสีใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์นะครับ ก็เรือนนี้นะยอมรับเลยว่าเอ๊ะมันเหนือความคาดหมาย คือตอนแรกเราคิดว่าในส่วนของตัว พี ไอ เอ็กซ์ เนี่ย Ice Blue เนี่ยคือยังไงก็ขายดีใช่ไหม ผมก็ไม่คิดว่าเออทางแบรนด์เนี่ยจะจับอยู่ในสีที่เป็นในรูปแบบของ Gentleman นะครับ ถ้าเกิดเราจำได้เนาะตั้งแต่ พี ไอ เอ็กซ์ ออกมาเนี่ยคือตั้งแต่ พี ไอ เอ็กซ์ สีน้ำเงินออกมานะตัว สี่สิบ มิลออกมาเนี่ยก็ทำให้ในส่วนของตัวกระแส Gentleman เนี่ยคือเงียบมาก ขั้นถึงแบบเงียบมากๆนะครับ แล้วก็มาถึง Gentleman Open เนาะ Open Heart นะครับ ก็ทำให้กระแสกลับมาอีกนิดหน่อย แต่พอมาสี Ice Blue ของทาง พี ไอ เอ็กซ์ ออกมาเนี่ย มันทำให้แบบกลบ Gentleman หมดเลย เพราะมันมีพิกัด case size เดียวกัน แล้วก็หน้าตาทรงอะไรต่างๆเนี่ย คือมันมีความหล่อ มีความหรู แล้วก็มีแนวแบบ timeless ขึ้นมานะครับ มันเลยทำให้ในส่วนของตัว พี ไอ เอ็กซ์ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดลมบนเลยนะครับ ขายดีมากนะครับ ย้ำว่าทุกสีเลยนะ แล้วก็พอมาในตอนนี้นะครับ ทางแบรนด์ก็จับสี Ice Blue นะครับ มาลงอยู่ใน Gentleman บ้างนะครับ ซึ่งออกตัวก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูในเว็บไซต์ Official ของทางแบรนด์เนี่ย ผมเอาขึ้นรูปให้ดู คือสี Ice Blue ที่เขาลงมันออกเป็นสีเขียวอ่อนๆนะ ซึ่งงงมากนะครับ ถ้าเกิดเราเอามาเทียบกับรูป Official ของทาง พี ไอ เอ็กซ์ บ้างเนี่ย Ice Blue เนี่ยมันคนละสีเลย แต่พอมาเห็นเรือนจริงปุ๊บเนี่ย โอ้โห คือสีเดียวกันนะครับ สีเดียวกันเลย Ice Blue ก็เชื่อรูปไม่ได้นะครับ ต้องดูตัวจริงเท่านั้นนะ ก็อันนี้นะครับผมเอามาเทียบกันให้ดูนะครับ ทั้งสองเรือนเนี่ยมีพิกัดไซส์เดียวกันนะครับ คือ สี่สิบ มิลนะครับ แต่ทาง Gentleman เนี่ยจะได้เปรียบตรงที่ว่าหน้าตาความคมชัดเนี่ยมันจะเหนือกว่านะครับ แล้วก็ความหรูหราเนี่ยผมยกให้ Gentleman มามีมากกว่า แล้วก็บวกกับตัวหน้าปัดเนี่ยของทาง Gentleman เนี่ยมันจะออกแนวแบบเรียบๆ ไม่ไม่ได้เน้นลวดลายแบบเหมือนทาง พี ไอ เอ็กซ์ เนี่ยมันเลยทำให้ตัว Gentleman เนี่ยมันดูเรียบหรูมากๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะลงลึกในรุ่นของ Gentleman Ice Blue กันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมพาไปดูในพิกัดตัวเรือนกันก่อนนะครับ พิกัดตัวเรือนเนี่ย case size ตามนี้เลยนะครับ คือมันเป็นนาฬิกา case size สี่สิบ นะ ที่ความหนาเนี่ยอยู่ประมาณ สิบเอ็ด มิลนะ สิบเอ็ด มิลนิดๆนะ แล้วก็หูหูสายถึงหูซ้ายเนี่ยไม่กลางมาก แต่แอบเสียดายคือ lug หรือว่าหูสายเนี่ยมันให้มาเบอร์ ยี่สิบเอ็ด มันเลยทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออเวลาเราจะหาซื้อสายเปลี่ยนเพิ่มเติมเนี่ยมันอาจจะหายากนิดหน่อย นะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่ายากมากมายนะ ก็พอหาได้นะแล้วก็ตัวเครื่องรุ่นนี้ก็จะเป็น Powermatic แปดสิบ นั่นแหละ แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นซีลิเซียมนะครับ ซึ่งจะเป็น แบบฉบับของ Gentleman เลยนะครับ ยังไม่ใช่ Nivachron นะครับ แต่การ Anti Magnetic หรือว่าระยะการใช้งานทั่วไปยาวนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีเหมือนเดิมนะครับ จริงๆอ่ะในส่วนของตัว Silesium กับ Nivachron เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันสูงเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาให้ดูนะครับ ก็ว่าง่ายคือตัวเครื่องตัวสเปคต่างๆเนี่ยถ้าเราเทียบกันแบบ เอาแบบเต็มๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีความแตกต่างอะไรกันมากมายนะครับกับ พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับตัวกระจกเนี่ยเขาให้เป็นตัวกระจก sapphire แบบโดมนะครับ เวลาเรามองหน้าปัดตรงๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบเออมันเหมือนแบบขยายนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของกระจกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวขอบกระจกเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะ แบบสวยมาก แล้วก็มีการขัดเงาสวยมากๆ แล้วก็ตัว crown เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของทาง Gentleman เลยนะ จะมี crown ลักษณะแบบใหญ่ๆนิดนึงนะครับ ก็แบบ crown ทรงๆแบบ Tudor นะครับ มีความลักษณะใหญ่ๆนิดนึง แล้วก็ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นการสายแบบขัดด้านนะครับ ผสมผสานกับข้อกลางที่เป็นการปัดเงานะครับ ส่วนด้านข้างตัวเรือนทุกอย่างเนี่ยจะเป็นการขัดแบบด้านหมดนะครับ คือสวยมากๆนะครับ ส่วนฝาหลังก็จะเป็นฝาหลังแบบการเปิดเครื่องโชว์กลไกนะครับ เป็นรูปแบบฝากดหรือว่าฝาอัดนั่นเองนะครับ การกันน้ำก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ตัวบานพับต่างๆก็จะเป็นบานพับแบบ butterfly หรือว่าปีกผีเสื้อนะครับ นี่อันนี้คือเอกลักษณ์ของเขาอยู่ละนะครับ ซึ่งเป็นทุกเรือนแล้วเราก็คุยกันมานานละนะครับ ส่วนหน้าปัดเนี่ยถ้าเราแบบเทียบกับในสีที่เป็นสี Tiffany Blue อย่างเงี้ยนะครับ ผมมาเทียบกับ Titoni Air Master นะครับ ก็ใน case size เดียวกันเนาะ Tiffany ก็ สี่สิบ มิล สีก็ออกอยู่ในโทนเดียวกัน แต่ว่ามันจะคนละสีอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สี Ice Blue เนี่ยมันจะออกเป็นสีแบบ light blue ฟ้าๆ แล้วก็ออกแบบมีความเข้มบ้างในบางมุมเนาะ ก็ถ้าเกิดมุมแบบเฉียงๆนิดนึงอย่างเงี้ยเราจะเห็นเป็นสีฟ้าแบบ ด้านๆนิดนึงนะครับ ซึ่งสวยมากแล้วก็มีเสน่ห์สุดๆ แล้วก็พอเรือนเนี้ยเวลามันโดนแสงแบบหน้าปัดโดนเต็มๆอย่างเงี้ย มันก็จะออกแบบสีฟ้าอ่อนๆจางๆนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตในส่วนของตัวหน้าปัดของตัวนี้ดีๆเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นแบบเหมือน sun ray ออกอ่อนๆนะครับ ใครที่ชอบหลักชั่วโมงแบบ เข้มๆหนาๆ ดูแบบเป็นมิติ ดูแบบคมๆใหญ่ๆเนี่ย เพื่อนๆจะชอบ Gentleman นะครับ ถ้าเกิดเราเอามาเทียบกับ พี ไอ เอ็กซ์ อีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ตัวช่องวันที่ลักษณะต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตดูมันก็จะมีความใกล้เคียงนะ แต่ว่าในส่วนของตัวขีดต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ทาง Gentleman จะออกดูคมแล้วก็ดูชัดกว่านะครับ ตัวเป็นริ้วมิติต่างๆเนี่ยระยะห่างจากตัวกระจกจนถึงตัวหน้าปัดเนี่ยทาง Gentleman จะมีมากกว่ามันเลยทำให้ตัว Gentleman เนี่ยมันดูเหมือนเป็นแบบ มันมีความแบบคมมีความแบบ สวยกว่า แล้วก็ดูหน้าปัดเนี่ยมันดูเป็นแบบเป็นมิติมากกว่าอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือ Gentleman กับ พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ จุดหนึ่งที่ทำให้ พี ไอ เอ็กซ์ ขายดีเนาะก็คือสีนี่แหละนะครับ แต่พอเขาเอามาลงในรูปแบบของ Gentleman ปุ๊บเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าเรือนเนี้ยน่าเล่นกว่า พี ไอ เอ็กซ์ อีกนะครับ แล้วก็สีเนี่ยมันมันน่าใส่กว่า พี ไอ เอ็กซ์ เพราะว่าตัวหน้าปัดเนี่ยมันออกแนวเรียบๆนะครับ ก็เวลามันอยู่บนข้อมือนะครับ ผมใส่ให้ดู อันนี้ผมตัดข้อแล้วนะ อยู่อ่าผมตัดออกข้อข้อละ ผมออกตัดออกสี่ข้อนะครับ ข้างละสองข้อนะครับ บนข้อมืออยู่ หกจุดสาม นิ้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดูอะถ้าเรือนไหนที่ผมจะใส่เองอะส่วนใหญ่ผมจะตัดข้อหมด และเรือนไหนที่ผมแค่รีวิวนะ คือจริงๆมันมีนาฬิกาหลายเรือนแหละนะครับ เราจะเอามาใส่เองทุกเรือนมันก็โหมันเกินเนาะ เกินไปก็คงจะขาดทุนยับเลยแหละ ถ้าเรือนไหนผมถูกใจจริงๆผมจะตัดสายแล้วก็ผมจะลองแบบเอามาใช้งานเอง คือไม่ได้ขายละนะครับเรือนนั้น ก็ผมรู้สึกว่าเรือนเนี้ยน่าใส่กว่า พี ไอ เอ็กซ์ ถ้าถามความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่ามันออกงานนะครับ มันใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันดูแบบ มันดูคม มันดูสุภาพนะครับ ยิ่ง lume ของเรือนนี้นะ มันดูแบบสมบูรณ์อะ คือมันเป็นนาฬิกาที่มีวันที่นะนะ มันเป็นนาฬิกาที่มีเดท แต่ว่าเวลาในที่มืดเนี่ย มันเหมือนนาฬิกา by date ซึ่งผมรู้สึกผมชอบในส่วนของนี้ ในส่วนของ Gentleman มากๆในตรงนี้นะ คือ lume ของเขาเนี่ยมันมันสมบูรณ์อะมันไม่เหมือนกับนาฬิกาที่มีวันที่อะเพราะมันบอกแบบเท่ากันทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็อันนี้อยู่บนข้อมือ ก็เป็นนาฬิกาที่อยู่บนข้อมือแล้วแบบดูดีมาก ดู feel good มาก แล้วก็ดูสวยมากๆนะครับ ก็เทรนด์กำลังมาในรูปแบบของสีนี้นะ ใครที่รู้สึกว่า ออมองหาสีฟ้าอ่อนๆ แต่ก็ไม่อยากได้เป็นสีฟ้าแบบ Ice Blue หรือว่าต้องการแบบไม่ใช่แบบแนว พี ไอ เอ็กซ์ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า Gentleman เรือนเนี่ยน่าสนใจนะครับ ตัวหน้าตาความคมชัด การบอกตำแหน่งเวลา การแสดงในที่มืด เรือนนี้ผมว่าดีกว่า พี ไอ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ feeling อยู่บนข้อมือคือแบบสวยมาก ข้อสายที่มันเล่นเงากว่า พี ไอ เอ็กซ์ เนาะ มีลักษณะที่แบบเออหรูหรามากกว่านะครับ ใส่ขึ้นข้อใส่ออกงาน ใส่ทำงาน Gentleman จะดูแบบ แบบ look ดีกว่านะครับ ก็ใครที่กำลังมองหานาฬิกาเคสไซส์ สี่สิบนาฬิกาเดรสนะ ผมอยากให้เพื่อนๆมองในสีนี้ของทาง Gentleman อีกสีหนึ่งเนาะ อีกเรือนหนึ่งนะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี ราคาป้ายเรือนนี้มา สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละนะครับ ราคามันจะสูงกว่าทาง พี ไอ เอ็กซ์ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เกิดใครที่อยากได้ความเบาความใส่สบาย ผมก็เชียร์ พี ไอ เอ็กซ์ แหละนะครับ เพราะว่ามันได้จุดนี้กว่าจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้แนวแบบ look หรูหรากว่านะครับ แล้วก็ดูลักษณะแบบเออมีแบบ feel ดีกว่า look ดีกว่านะครับ แล้วก็คุณภาพเนื้องานความคมชัดหน้าปัดเนี่ยมันมีมากกว่าอย่างเงี้ยนะครับ ผมเชียร์ Gentleman นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้นะครับ โดยส่วนตัวถ้าเราเอามาเทียบกับ พี อาร์ เอ็กซ์ Ice Blue อะถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีโทนเดียวกันนะ แต่ผมรู้สึกว่า Gentleman เนี่ยมันออกแนวแบบเรียบๆแบบ เหมือนมันซ่อนรูปอะคือมันมีความคมชัดแล้วก็มีความที่มันเป็นสีเนี้ยในโทนเดียวกันที่ผมรู้สึกได้เลยว่าเออสีแบบเนี้ยมันยังไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำออกมาเนาะแล้วก็หน้าปัดแบบซ่อน sunray อ่อนๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกผมแบบประทับใจมากนะครับ ก็อันนี้จะเป็นอารมณ์ของทาง Gentleman ทั้งหมดนะครับของตัวล่าสุดนะครับสี Ice Blue นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจเรือนนี้ในราคาพิเศษนะครับ เพื่อนๆเพิ่ม คิว อาร์ Code ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ทักมาสอบถามนะครับ จะเป็นรูปแบบโอนเงินเนาะ ส่วนใครที่สนใจเรือนนี้แบบผ่อนชำระนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถทำรายการผ่าน Shopee ได้เลยนะครับ ผมลงรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรูป Official เนี่ย อย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะ มันอาจจะไม่เหมือนจริงเนาะ ก็ดูในคลิปเอานะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากเรื่องนี้ไว้เท่านี้ครับ แล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ